แม่นันจะมาอธิบายเรื่องใบไผ่นิดนึงนะคะ ใบไผ่เนี่ยเราจะซื้อมาเขาจะขายเป็นถุงถุง
อืม
เป็นมัดมัด
ถุงละโลค่ะ
ถุงละหนึ่งกิโลนะคะ ทีนี้ในถุงเนี่ยมันจะมีทั้งใบเล็กใบใหญ่คละๆกันมา เรานำออกจากถุงแล้วมาต้มในน้ำร้อนๆเลยนะคะ แล้วเราจะเห็นว่าน้ำเนี่ยจะเปลี่ยนสีไปเลยค่ะ
ดำ
น้ำจะดำเลยค่ะ เพราะว่าอย่าลืมว่าใบไผ่เนี่ยเขาผ่านฝุ่นผ่านอะไรต่ออะไรมาเยอะแยะเลย
เขาเก็บมาสด
แล้วคนเขาก็เก็บมาสดๆนะคะ มาขายให้เรา พอต้มออกมาแล้วน้ำจะเปลี่ยนสีทันที จากนั้นเราก็มา
ๆล้างน้ำอีก
ล้างน้ำอีก สองสาม รอบเลยนะ ล้างนี่ล้างทีละใบนะคะ ล้างทีละใบดูก็คือเราต้องใช้ผ้าเช็ดทีละใบเลยนะคะ ก็คือในด้านที่มีขนเนี่ย มีขนใบเนี่ย เขาจะติดติดมือเนี่ย เราจะ
ไม่ถู
ใช้ผ้า เราใช้ผ้าแตะๆเอาไม่ถู เพราะถ้าถูเมื่อไหร่เนี่ย ใบเขาจะขาด ส่วนด้านหน้าที่เรียบๆเนี่ย เราใช้ผ้าเนี่ยเช็ดลงไปได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่แช่น้ำล้างน้ำแล้วยกขึ้นมาไม่ใช่นะ ทีละใบนะคะ ทีละใบ จากนั้นเนี่ยพอเราเช็ดอะไรเสร็จแล้วเนี่ย เรามา เราถึงจะมาแช่น้ำเพื่อเตรียมการห่ออีกทีหนึ่ง พอจะห่อเนี่ยเราก็มาสะเด็ดน้ำขึ้น แล้วก็มาห่อนะคะ ก่อนห่อเราก็จะมาการอาจจะมีการแยกใบ คัดใบเล็กใบใหญ่ ใบใหญ่จะซ้อนไว้ข้างล่าง ใบเล็กก็จะซ้อนไว้ข้างบน วิธีการประกบใบ อ่า มาม่ากำลังจะทำให้ดูก็คือ ด้านที่มีขนกับด้านที่มีขนประกบเข้าหากัน นะคะ ด้านที่มีก้าน ก็ฝั่งเดียวกัน แล้วเราซ้อนใบให้เขาเหลื่อมกันเพื่อที่จะ ให้ห่อได้ ขึ้นอยู่กับตัวบ้ะจ่างที่เราจะห่อว่า ลูกเล็กลูกใหญ่ ถ้ามันเล็กไปใบเล็กไปเราซ้อนสามเห็นไหมคะ มาม่าก็จะทำการประกบทำให้เป็นกรวย ด้านที่ไม่ใช่ก้านเนี่ยเราไว้ข้างในเขาจะสั้นกว่า เห็นไหมคะ อ่า เห็นไหม เพราะฉะนั้นใบจ่างเราจะสะอาดมาก เดี๋ยวแม่นันจะอธิบายการใส่ข้าวเหนียวลงในใบไผ่ใบจ่างนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมเราต้องใส่เป็นชั้นๆ ทำไมใส่รวมกันใส่ข้าวเหนียวทีเดียวแล้วก็โปะเครื่องทุกอย่างไม่ได้เหรอ มันจะได้ดูสวยๆ เราจะใช้วิธีใส่ทีละชั้น เพราะอะไร เพราะว่าความ เอ่อ ความหวาน ความเค็มรสของเครื่องปรุงแต่ละชนิด ส่วนผสมแต่ละชนิดนะคะ เวลาเรานึ่งเนี่ย มันจะเคล้าเข้าไปในเนื้อข้าวเหนียวทุกอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรายอมเสียเวลาที่จะใส่ทีละชั้น ทีละชั้น ทีละชั้น มันได้ความอร่อยกลมกล่อมกว่าที่เราจะทำเพื่อความสวยงามอย่างเดียวไม่นะคะ เราเราขอใช้เสียเวลามากกว่านะคะ อ่า แล้วเราก็มาห่อ ทำเป็น ทำเป็นสามเหลี่ยมเป็นกรวยประกบเข้าไป
เพราะว่าอย่างเวลาไอ้นี้บอกว่าเวลาหมักหมู
อืม
คือรสหมูอ่ะเธอต้องชิม
อืม
ว่ามันถ้าเกิดข้าวมันไม่เผ็ด
อืม
หมูเธอก็เผ็ดน้อยคือเขาอะต้องคำนึงด้วยว่าหมูที่เขาใส่ไปในข้าวเนี่ยข้าวมันรสยังไง
อืม อืม อ๋อ
เพื่อให้มันแบบว่าไม่ไป
อ่าฮะ
ไม่ไปโดดอะพี่
อ่าอ่าอ่าเข้าใจอ่า
ให้มันผสมกันแล้วเออเอ้ยหมูกินกับข้าวพอดีเลยอะไรอย่างเงี้ย
นะคะ อืมอืม
นั่นคืออาอีนะ
นะคะ
อาอีเขาจะแบบว่าบอกมาแบบนี้
นะ คน ค่ะบรรพบุรุษดั้งเดิมนะคะ
เพราะว่าอีเขา โอ้โห
อ่าแต่ละคนเขาก็จะมีสูตร
จริง
อย่างอาอีเนี่ย สูตรหมักหมูของอาอีเนี่ยค่ะอาอีเขาก็จะ
ๆละเอียด
เขาจะละเอียดถึงขั้นที่ว่าพอผสมเสร็จแล้วเนี่ยอาอีถึงแตะแล้วก็ชิมดูแล้วก็บ้วนทิ้งนะคะ คือมันดิบเรายังทานไม่ได้แต่ว่าแตะเพื่อชิมรสชาติถึงขนาดนั้นเลยนะคะ คนบรรพบรรพบุรุษนะคะ
คือเขาเอาเอาชัวร์ว่า
ใช่
รสชาติโอเคแล้ว
เพื่อให้แน่ใจว่ารสชาติโอเคชัวร์แน่นอน ทีนี้เอ่อการใส่พริกไทยหรือเครื่องปรุงเวลาเราหมักหมูเนี่ยก็มีส่วนสำคัญอย่างมาก เช่นถ้าเราใส่พริกไทยมากเกินไปเนี่ยในขณะเดียวกันข้าวเหนียวเราก็ใส่พริกไทยพอความเผ็ดกับความเผ็ดมันผสมกันเนี่ยมันจะร้อนแรงเกินไปเพราะฉะนั้นตัวหมูเนี่ยอาจจะอ่อนพริกไทยเพื่อให้มันพอผสมกับข้าวเหนียวแล้วก็ได้รสชาติที่กลมกล่อมพอดีกันเห็นไหมคะรายละเอียดพวกนี้สำคัญนะคะ
พอดี